สวัสดีค่ะ PEONYPOONN นะคะ วันนี้เราจะมาย้อมผมด้วยโฟมเปลี่ยนสีผมนะคะของ Liese สี Milk Tea Brown นะคะ จะให้ดูสภาพเส้นผมก่อนนะคะ ก็คืออันนี้ ไม่เคยกัด ไม่เคยทำสีนะคะ ก็คืออันนี้คือผมธรรมชาติเลย จะเป็นสีน้ำตาลเข้มนะคะ ก็เป็นคนผมไม่ได้ดำมาก แต่ว่าในกล้องมันก็อาจจะดำอยู่ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าในกล่องเขาให้อะไรมาบ้าง จากคู่มือการใช้นะคะ เขาบอกว่าให้สระผมล่วงหน้าก่อน 1 วันนะคะ อันนี้ก็สระไปแล้วเมื่อวาน ในกล่องนะคะก็จะมีถุงมือมาให้ แล้วก็วิธีใช้งานนะคะ แล้วก็เป็นขวดหมายเลข1 แล้วก็หมายเลข2นะคะ เขาบอกว่าให้เอามาผสมกัน แล้วก็หัวเอาไว้เปลี่ยนตรงนี้นะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นทรีทเมนต์บำรุงผมนะคะ โอเค สำหรับอุปกรณ์ที่เราเตรียมมาเองนะคะ ก็จะมีเสื้อกันฝน วาสลีนนะคะ เอาไว้ทากรอบหน้า แล้วก็หวี เอาไว้หวีผมนะคะ ไม่ให้พันกัน โฟมจะได้ทั่วถึงค่ะ โอเคค่ะ เราก็ใส่อุปกรณ์ป้องกันเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเราก็จะมาทาวาสลีนที่กรอบหน้านะคะ เพื่อไม่ให้สีเปื้อนหน้าเราต่อไปนะคะ เราก็จะมาผสมขวดที่1กับขวดที่2เข้าด้วยกันค่ะ พอผสมเสร็จแล้วเขาบอกว่าให้คว่ำขึ้นลงช้าๆ 5 ครั้งห้ามเขย่านะคะ โอเค แล้วก็ จะเปลี่ยนฝา เป็นอันนี้ พอผสมเสร็จแล้วเขาบอกว่าให้ใช้ทันทีนะคะ ถ้าเกิน 60 นาทีมันจะหมดประสิทธิภาพนะคะ โอเคค่ะ เรามาย้อมเลย โอเคค่ะ อันนี้เราก็ลงตรงปลายผมก่อนนะคะ เพราะว่า กลัวว่าตรงโคนผมมันจะสีอ่อนเกินไปนะคะ แบบสีไม่สม่ำเสมอกัน ก็จะลงอันนี้ทิ้งไว้ก่อนค่ะ ตอนนี้เราก็ย้อมทั่วทั้งหัวแล้วนะคะ ก็คิดว่าทั่วแล้วนะ แต่ว่าใช้ไปแค่ขวดเดียวนะคะ ก็ มาลองดูกันค่ะ ว่าจะทั่วหรือเปล่า โอเคค่ะ เราก็เป่าผมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สีที่ได้ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เราก็ไม่ได้คาดหวังอะไรมากนะคะ เพราะว่าผมเราก็ไม่เคยทำสี ไม่เคยกัดอะไรมาก่อน มันก็คงจะได้ประมาณนี้แหละ แต่ว่าสีเหลืออีก1กล่องนะคะ คิดว่าจะทำอีก1รอบนะคะ โอเคค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราก็ย้อมรอบที่2 แล้วก็เป่าแห้งเรียบร้อยแล้วนะคะ สีที่ได้ก็จะออกมาเป็นประมาณนี้ค่ะ ก็สรุปนะคะว่าผมคนที่ไม่เคยทำสีไม่เคยกัดสีมาก่อน สีก็จะไม่ได้อ่อนนะคะ ก็จะออกเป็นสีเหลือบๆ แล้วก็ ผมสีอ่อนลงนิดนึงนะคะ แต่ก็ไม่ได้เหมือน สีหน้ากล่องนะคะ ส่วนคนที่เคยกัดสีผมหรือทำสีผมมาอยู่แล้ว สีที่ได้ก็น่าจะใกล้เคียงนะคะ อันนี้ให้ดูนะคะว่า ตอนแรก ผม จากเฉดนี้จะเป็น ตามนี้นะคะ ตามที่ข้างกล่องบอกเลย สำหรับโฟมย้อมผม Liese ตัวนี้นะคะ เราได้มาในราคา 190 กว่าบาทนะคะ ใน Shopee เพื่อนๆสามารถ search หาซื้อได้เลยนะคะ เพื่อนๆชอบร้านไหนก็ เลือกได้ตามใจเลยค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ บ๊ายบาย